สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ประธานกู้ภัยมูลนิธิแสงธรรมสถานกุศลเชียงรายเปิดเผยกับกองบรรณาธิการข่าว Bright TV วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ถึงเหตุการณ์ช่วยชีวิตหญิงวัย 16 ปีที่พลัดตกแม่น้ำกกและเกาะกิ่งไม้กลางแม่น้ำหลายชั่วโมง หลังหมู่บ้านคันทรีโฮม ชุมชนป่างิ้ว ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย ระบุว่ามูลนิธิแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงราย ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีที่อยู่ใกล้เคียงพบเห็นเหตุการณ์หญิงสวมชุดนักเรียนอายุ 16 ปีเกาะกิ่งไม้กลางแม่น้ำกก และรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือ ทางมูลนิธิแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงราย จึงประสานงานกับทีมกู้ภัยทางน้ำพร้อมเรือหางยาวของเชิดชัยท่าเรือ CR เพื่อเร่งรุดเข้าพื้นที่ให้เร็วที่สุด เมื่อถึงจุดเกิดเหตุพบน้องอยู่ในอาการอ่อนแรง ถามตอบได้เพียงไม่กี่คำ จึงเร่งนำตัวหญิงสาวขึ้นจากน้ำทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์รับการรักษาอย่างปลอดภัย เบื้องต้นยังไม่ทราบถึงสาเหตุที่แน่ชัดของการกระโดดน้ำในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนและให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจแก่ผู้ประสบเหตุในลำดับต่อไป
อีกนิดนึงพี่
ค่อยๆงวหนู หนู หนู ไปแล้วไป ดินเตียงงอ คือนั่งตรงนี้ พี่จำได้ เอาเข้ามาในนี่เหรอ เดี๋ยวกันนะไอ้ลูก หนู อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ครับ โอเค ไปช่วยนะ เอาลงไปได้ หนูมากับหนูมายังไงเนี่ยทีเนี้ย แล้วรถหนูจอดไหนตอนนี้ บนสะพาน ถ้าหนูลอยน้ำมาเหรอ เมื่อคืนใช่ไหม หรือว่าเมื่อไหร่ เมื่อเช้า